ให้กูโดดนี่นะ
เออ
หาเรื่องเหี้ย
เนอะ ซีเรียส พรุ่งนี้เห็นก็หมดแล้วไอ้สัส ถ้าไม่ได้ทีมทูมูมันแย่
<laughs>
แล้วมามันจะโทรหาพวกยังไงก็มา
เฮ้ยเหี้ยมันเป็นงี้วะ
สวยนี่ละลายแรง
เพื่อนไปที่อื่นมึงคิดว่ามึงเล่นเกม Free Fire อยู่หรอวะ ไอ้เหี้ย เป็นไงเนี่ยไอ้เหี้ยปรับปรุงก่อนไอ้สัตว์ ดูคนให้กูด้วย เอาเอาไปดิกูก็ได้กูได้มาแล้วก็บอก
อาจารย์
เหี้ยมันเป็นงี้วะ ไม่เจอแล้วเหรอ
เปล่าเปล่า ไอ้เหี้ยไอ้ตุ่มทิ้งของกูอยู่ไหนวะ
กูก็มาเล่นทีไอ้เหี้ยมันมันไม่เหมือนกันไงเข้าใจปะที่กูเล่น เว้ยใครยิงกูวะไอ้สัตว์ ดีนะยิงไม่โดน กูเจอแล้วเฮ้ยมันยิงกูโอ้โหกูตายเลยจะตาย เฮ้อ ไอ้แม่ช่วยกูหน่อยมันมาแล้วเพื่อน
วิ่งอยู่อ่ะเพื่อน กูวิ่งช้าใช่ไหม
ไอ้สัตว์ยิงกูเหรอ นี่ ยิงซ้ำมันจะตายมันจะตาย โอ้ยไอ้เหี้ยกูตาย ทำไมแมน มันอยู่เดี๋ยวมึงซ้ำไปดิเพื่อน เออสวยมันช่วยก่อนช่วยก่อน
มึงอยู่ไหนวะ
ดีนะเพื่อนข้าไอ้เหี้ย โอ้กูจะล่วงเลยไอ้เหี้ยใหม่เป็นสั่งเลย ดูไฟฟ้าด้วยมันยิงกู
มีอะไรบ้างวะ
ก็พอมีให้เลือกสรรเอา ไฟฟ้านี่มันแรงจริงๆ เฮ้ยตีนเสียงตีนใครเนี่ย เฮ้ย ไปเลยอ้วนไอ้เหี้ย ลวงไปดิเวน
ไหนวะ
ตายแล้ว โอ้ดีนะมันไม่รู้มันเล่นยิงไม่โดนยังไงกันมันดีนะกูไม่ตายไอ้เหี้ยกูเกือบขิดเลยนะ
กูงงกูไม่รู้กูจะไปฟาร์มตรงไหนต่อเลย
สัตว์นี่ขนาดนี้นี่ไอ้เหี้ยยังร้อนจี่เลย
แต่กูจะไม่เล่นอะไรตัวนี้นะอืดอืดไง ก็ถ่ายยังเงาพันล่างเลย
<laughs> เอามึงไปทางไหนไอ้เหี้ยมึงไปคนละทางกับกูนี่ สัตว์เอ้ย
อ้าว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงไปทางนั้นแล้วถูกแล้ว
ก็เนี่ย ก็ไปเราก็อยู่ใกล้กันได้
แต่มันอยู่ใกล้ๆกันมันคนละแค่ทางเข้ามันคนละทาง กูเสี่ยวตีนจังไอ้เหี้ยแถวเนี้ย แต่ไม่น่าจะมีถ้ามีกูตายห่าไปแล้ว เฮ้ยไอ้สัตว์ใครยิงกูวะแต่มีคนยิงกู ไอ้แบมอยู่ตรงกูเลยไอ้เหี้ย
ไวชิบหายแล้วมึงนะ วิ่งอยู่วิ่งอยู่
กูหนีไอ้เหี้ยปีนหับโค้ง
เพื่อนก็ไปกูก็ไป
มึงมาเลยมาเลยมายุ่งกู
อ๋อ
กูจะเอียงคอตามทำเหี้ยอะไรยังไง วิ วิ ยิงโอ้ยไหวแล้วโว้ย ไอ้เหี้ยกูล็อกเลยเนี่ยกูล็อกเลยเนี่ย พวกมึงอะไปคนละทิศคนละทางไอ้เหี้ย เอามึงหนีไปไหนอยู่ตรงกูไอ้เหี้ยข้างหลังกูเนี่ยเพื่อน
แล้วไอ้สัตว์
อือหือแล้วกูโคตรเจ็บอะ สวัสดีครับ ไอ้แมมอยู่ไหนมึงอย่าเพิ่งนะเจ็บจัดเลย สวยสวยสวย
ลวงหนึ่ง
พวกมึงไงเหี้ยไปคนละทิศคนละทางไอ้สัตว์ อยู่ไหนวะ ไม่นี่ไอ้ส้นตีน เฮ้ยเฮ้ยทิปไล สวยแค่ตายห้าหมดไอ้สัตว์ วิงแมนไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันกูได้ท่าหนึ่งวะอะไรกูก็ยิงมันล่วงอ่ะ อีเหี้ยไม่ชอบว่ะ
ทำไม
ใจอ่ะก็ติดเลยวะ
ไม่พอ มึงต้องพอใจในผลงานมึงสิวะ
ไม่พอ
สวัสดีสวัสดีครับใครเข้ามาดูกูเนี่ย มึงจะเอาอะไรมากมายวะ แค่นั้นก็ดีแล้ว
ก็บอกจะ
ไม่มีไอ้เหี้ยไอ้รถรถรีรถอะไรวะรีเขาเรียกรถเหี้ยอะไรวะ ไอ้การที่ว่าไม่ให้มันไอ้เนี่ยของไอ้ปืนไฟฟ้าเนี่ยหายากจัง เวลาไปเชิญหน้าเขามันชาร์จไงมันยิงไม่ค่อยโดนไอ้เหี้ย เอาเหลือสี่ทีมเลยนี่ไอ้แมน
กล้องคุณ
เหลือสี่ทีมเหลือสี่ทีมเอง
เมื่อกี้สามศพเลย ก็คุยไม่ม่วงเลยที่บ้าน
ก็กูยังฟ้าอยู่เลยเนี่ย
ถ้าโดนเนี่ยไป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 
ไอ้ดอบไอ้ดอบ
ไม่แล้วกูกำลังวิ่งไปอยู่เนี่ย
ผมเมื่อกี้กูเกือบตายไอ้เหี้ย โอ้ยปืนเหี้ยนี่เองไอ้สัตว์ ตลก
กูอะไรวะ
ก็มันก็โอเคอะมันมันลูกมันย้อยว่ะปืนอะ
เปลี่ยนไปแล้ว
ก็ลองดูเผื่อเผื่อเผื่อดี
ไม่กูไปแล้ว
มึงต่อยกูทำไมวะเพื่อน
มันคงบ้าเนี่ย ของพวกมึงว่า
แม่น้ำไปดิ ไม่กวนตีนไอ้เหี้ยนี่ นี่โดนถีบแม่งเลย บอกที่หนึ่งกันตอนเนี้ย
อีกูยิงดุ ฆ่าตัวหนึ่งกูฆ่านานแล้วไอ้สัสสามตัวเมื่อกี้กูไม่ได้ดีเลยไง โอ้
ที่มึงก็ฆ่าตัวมันก็ดีแล้วนี่
ไม่ข้างแต่แรกแล้วข้างแต่ที่ว่ามึงโดน ตอนแรกแล้ว ไอ้สามศพไม่ได้ฆ่าสักตัว
แล้วกูบอกให้มึงหัดไอ้เหี้ยหัดให้ฟ้องซ้อมยิงให้เยอะใช้ใจโลให้เยอะ ทางที่ดีอะมึงต้องเปิด
เมื่อกี้กูก็ยิง เลือดพุ่งปั๊บปั๊บปั๊บไอ้เหี้ย
ทางที่ดีมึงต้องเปิดใจโลตลอดเวลาเว้ย มึงฝึกเปิดใจโลตลอดเวลา มันจะทำให้มึงแม่นขึ้น มึงยิงใครอะ ไอสัตว์ไปเปิดจุดอีกไอ้เหี้ย มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ ที่เดิมเลยไอ้แมนที่ที่เราที่เราบวกกันเมื่อวานเลยอะ มีแค่นี้เหรอวะ หมดแล้ววะ ไปมีมีมี กอแดงกอแดง นี่กอแดงนะมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูสร้างปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม ล่วงล่วงล่วง สวยโอ้โหได้ที่หนึ่งไอ้สัตว์
อะไรวะ
โอ้โหสุดยอด
ไม่กูยิงแบบ มันมาหากูกูซาดแบบตรงๆดิ่งเลยแล้วก็รัวปั๊บปั๊บกูยังไม่ได้ฆ่า ได้ไงวะ
ว่ามึงมันไม่แม่นน่ะกูบอกมึงไงมึงไม่แม่นไอ้เหี้ย
กูโดนโดนแบบกลางตัวเลยเพื่อนมันวิ่งตรงเข้ามาหากูแบบกูกดแค่ตุ่มยิงอะ ซึ่งกูคิว
ได้ กูได้คลิปแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
สัตว์
ไอ้ปืนน้ำตาลอะซัดแบบกลางตัวดิ่งเลยกลางตัวดิ่งเพราะมันวิ่งขึ้นมาใช่ปะล่ะเออแล้วกูมายิงข้างบนอะ
เออ
ไม่ได้ดิ้นเลยอะปุ๊บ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 
ไอ้เหี้ย
เต็มเต็มเลือดสาดแต่กูไม่ได้คิว
เล่นเอเปกเพิ่งได้คลิปไปตอนนี้นะกูพอเลยได้คลิปแล้วไอ้สัตว์ เอสสาม
โอ้โห
นี่ถ้าเล่น โอ้โหตั้งแต่เล่นกับมึงมาเนี่ยกูเพิ่งจะได้ที่หนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ย
กูก็ยังทำลายสถิติไม่ได้คิวเหมือนเดิมยิงก็แตกหมดไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยิงยิง ไอ้เหี้ยเลยกูไม่เล่นตรงนี้ไหนสัตว์
เออ กูได้คลิปแล้วไอ้สัตว์